สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันค่ะ ว่าชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงจังหวะนี้นะคะ เอา คุณอาจจะมีโอกาสอะไรที่ดีมากๆ โดยเฉพาะตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป คุณอาจจะกำลังมีจุดเปลี่ยนแปลง คุณกำลังจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาที่ดี บางท่านมีโอกาสในเรื่องของงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล บางท่านมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ส่วนคู่รักครอบครัวเนี่ยนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของธุรกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้าน หรือการจัดการหรือการเงินไปตกตำแหน่งบ้านได้ ทั้งนั้นทำบ้านอะไรใหม่ๆได้ ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือมีการ เอ่อทำจัดการในเรื่องของทรัพย์สิน ได้หมดนะคะ ส่วนชาวโสดเนี่ย ชาวโสดก็ จริงๆแล้วช่วงที่ เอ่อบาง บางคนนะคะ บางคู่บางท่านดีกว่า ต้องเรียกว่าบางท่าน บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบปะคนรู้จักเก่าๆด้วยนะคะ หรือบางท่านไม่ใช่เป็นคนไกลเลยก็มีนะคะ บางท่านก็เป็นคนไกล เอ่อ แต่ การพบรักครั้งเนี้ย นะคะ การพบรักครั้งนี้ก็อยากจะให้ดูกันไปก่อนนะคะ ดูดูกันไปก่อนนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวดาวพุธนะคะ เดี๋ยวดาวพุธเนี่ยเขาจะย้าย ย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวราหู ดาวราหูก็ ก็ ก็คือดาว เอ่อ เจ้าเรือนปัตตนินะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับศุกร์อีก บางทีอ่ะอาจจะเป็นปัญหานะคะ ก็อยากจะให้ดูดูไปไปก่อน เลือกคบเลือกคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะของชาวราศีสิงห์ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ชาวสิงห์ ชาวสิงห์ในหลายๆท่านช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการเที่ยวหรือลองวิกเอนด์ก็ได้ มันอาจจะเป็นในเรื่องของบังเอิญหรือประจวบเหมาะก็แล้วแต่นะคะ บังเอิญหรือประจวบเหมาะก็หมายถึงว่าช่วงนี้จังหวะนี้มันก็เป็นช่วงของวันหยุดยาวด้วย คุณอาจจะมีเวลาพัก คุณอาจจะมีเวลาไปปลีกวิเวกไปเที่ยวไปที่ไกลๆไปที่ที่ผ่อนคลายไปที่ที่แบบว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่านอะไรอย่างนั้น คุณก็อาจจะมีโอกาสนะคะ คู่รักครอบครัว หรือบางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางเลยก็มีนะคะ การเดินทางไกลชีพจรลงเท้าอะไรอย่างนั้นได้นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของเวลาครอบครัวได้นะ จัดการบ้านทำบ้านหรือไกลบ้านได้หมดนะคะ ไกลบ้านได้ นะคะ ส่วน คู่รักบางคู่ก็อาจหรือบางท่านชาวราศีสิงห์คุณอาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การงาน นะคะบางท่านก็อยากจะเริ่มต้นงานใหม่บางท่านออกมาเรียบร้อยแล้วงานตัดสินใจออกงานแล้วบางท่านได้เริ่มต้นงานใหม่ นะคะบางท่านอยากจะมาผันตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวก็มีธุรกิจส่วนตัวงานส่วนตัวธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับทางไกลธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีสิงห์คู่รักครอบครัว ส่วนบางท่านนะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้งานมันมาจากความสามารถหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีพรสวรรค์ทางด้านอะไรคุณอยากจะเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยโอกาสก็มาร้านค้าร้านอะไรใดๆก็ได้โอกาสก็มาค่ะณปัจจุบันนี้เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเป็นมหาอุดนะคะส่วน อืม มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องของบ้านน่ะนะคะระวังคนเครือญาติด้วย เรื่องของบ้านเครือญาติได้นะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้หรือถ้าไม่ใช่เป็นในเรื่องของสุขภาพ นะคะก็ระวัง เอ่อเรียกว่าปัญหานะคะระวังปัญหาด้วยปัญหากับเครือญาติก็ได้ทั้งนั้นหรือเครือญาติเป็นปัญหาคุณอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนนะคะไปมีส่วนอะไรอย่างนั้นอ่ะไปช่วยอะไรหรือเปล่านะคะตรงนี้ด้วยนะ อ่า แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก ช่วงนี้โอ้โห สิงห์ระวังอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะการขัดแย้งบางอย่างนะ นะคะการขัดแย้งบางอย่าง แล้วก็ช่วงนี้ใครที่จะปรับปรุงบ้านก็น่าจะเป็นจังหวะเหมาะเหมาะกับการเออเราอยู่บ้านนี่หรือเรามีบ้านอีกที่นึงเรามีบ้านที่ไกลๆอีกที่นึงนะคะเราอยากจะเดินทางไปปรับปรุงที่ตรงนั้นอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะคุณอาจจะไปปรับปรุงไปทำอะไรสักอย่างกับที่ตรงนั้น หรือบางท่านจะมีในเรื่องอะไรกับเครือญาติไปเกี่ยวข้องกับอะไรการจัดการการจัดการไปเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เอกสาร บ้านช่องอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะจัดการในเรื่องของเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ว่ากันไป โชคทางการเงินมาจากงาน โชคทางการเงินมาจากเออเงินที่เรารอคอยได้ด้วยอีกต่างหาก นะคะเงินมาจากที่เรารอคอยอารมณ์ประมาณนั้นบางท่านอ่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะหวังหวังเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าหรือชาวราศีสิงห์ใครที่อยากจะขายทรัพย์ขายที่ขายทาง <laughs> ขายบ้าน ก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยคุณต้องไปปรับรีโนเวทที่ที่อยู่ไกลๆหรือคุณไม่ค่อยมีเวลาเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณอาจจะอยากจะขายที่ขายทางอันนั้นก็ว่ากันไป นะคะอันนั้นคือในเรื่องของบ้านด้วย สิ่งสำคัญเลยตรงนี้ก็ฟ้องมาว่าคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานทางเลือกใหม่ๆนะคะเพราะบางท่านมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางท่านมีปัญหากับผู้ใหญ่ในสายงาน นะคะตรงนี้ด้วยส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การผิดใจกันมันเกิดขึ้น นะคะการผิดใจกันเกิดขึ้นการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นการ เขาเรียกว่าอะไรการสื่อสาร ที่ไม่ลงล็อกไม่ลงตัวมันเกิดขึ้นแล้วก็ในบางท่านนะคะมีในเรื่องของความรักที่มันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ไปไหนสักทีนึงมันก็ไม่ได้ชัดเจนไปไหนสักทีนึงอารมณ์ประมาณนั้นนะคะความรักตรงนี้มันก็อาจจะ เรียกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะเอาตัวเองหลุดพ้นฉันอยากจะหลุดจากปัญหานะคะแต่ส่วนบางท่านกำลังอยู่ในห้วงของคนที่พยายามปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางหลุดจากปัญหานะคะบางท่านก็พยายามอยู่หรือบางท่านจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะทุกข์ร้อนแล้วอะ ฉันไม่ฉันทุกข์ใจก็ได้ค่ะเพราะความรักอะมันไม่มีความชัดเจนสักทีหนึ่งโดยเฉพาะใครก็ตามนะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอารมณ์บอกอารมณ์เหมือนกับคนคนที่ฉันอยากจะปล่อยละฉันไม่อยากจะรู้สึกรู้สาฉันไม่อยากจะสนใจละฉันอยากจะแบบว่า เออหลุดพ้นนะคะต้องใช้คำว่าหลุดพ้นก็ได้นะคะตรงนี้ส่วนใครที่มีใครที่อยู่กินกันเป็นปัญหาความรักระวังมีในเรื่องของอะไรเอ่ยจุดเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ค่ะนะคะบางท่านที่อยู่กินกันก็อาจจะหมายถึงมีเรื่องของนิตินัยนิติกรรมเข้ามาเกี่ยวพันด้วย นะคะตรงนี้นะ ทีนี้ นะคะมาดู คนของคุณ เป็นยังไงบ้างชาวสิงห์ วาย เหมือนเขากักคุณเลยเนาะ เนี่ยเหมือนเขากักคุณเลยอะ อืมใจก็มีคนอื่น อีกใจก็กักเอาไว้อย่างเงี้ย หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะคืออะไรหรืออารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อารมณ์ประมาณว่าเขามีคนอื่นที่เขาคุย นะคะที่เขาเขาคุยเอาง่ายๆคือเขาคุยเขามีคนอื่นที่เขาไปคุยมีคนอื่นที่เขาไปปกปิดปิดบังคุณอะไรก็ว่ากันไปแต่สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าความสุขระหว่างเขากับคุณเหมือนไม่มีมันหมดไปก็ได้หรือรวมไปจนถึงระหว่างคุณกับเขานะคะความสัมพันธ์ถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเขามีคนอื่นเป็นตัวเลือกเขาก็ให้ความสัมพันธ์คุณได้แค่นี้ต่อให้เขาไม่มีเจ้าของแต่เขามีตัวเลือกเขาก็ให้คุณได้ระดับนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยนะ ส่วนใครที่เป็น คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันจุดเปลี่ยนแปลงจุดแตกหักมาค่ะเพราะอะไรก็เพราะว่าเขามีคนอื่นเป็นทางเลือกไปกิ๊กกักสังคมที่เขาไปกิ๊กกักนี่แหละนะคะอ่าคนที่เขาไปพัวพันติดต่ออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะภายนอกของเขาในการไปทำงานของเขาเขาอาจจะไปติดต่อคนนู้นคนนี้ไปกิ๊กกักกับคนนู้นคนนี้นั่นแหละค่ะจุดเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะส่วน ใดๆก็แล้วแต่บางท่าน นะคะก็จะมองในมุมมองว่า เขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าของเขาก็ได้นะคะเขากับคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ให้กันได้ระดับแค่นี้ก็ได้นะคบค้าสมาคมด้วยผลประโยชน์ด้วยเสน่หาด้วยโดยที่ไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆแต่สุดท้ายที่สุดถ้าจะต้องเลือกเขาอาจจะกลับไปหาคนเก่าเขา นั่นแหละค่ะคือประเด็นนะคือประเด็นตรงนี้ก็มีด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ ทางเลือกใหม่ <laughs> เขาอาจจะไปพัวพันกับคนอื่นเขาอาจจะอยากจะไปมีทางเลือกใหม่ ก็อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีความสุขต่อกันอะไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ความสุขความเสน่หาต่อกันมันไม่มีความรักมันถดถอยนะคะเอ่อ เหมือนกับคนอยู่ร่วมกันแล้วต่างคนต่างอยู่ก็ได้อ้าวนะคะแบบนั้นอะความรักมันถดถอยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ต้องการความสุขทางใจอะไรของเขาก็ว่ากันไปตรงนี้มันหมายถึงทางเลือกใหม่ มีสองประเด็นนะใหม่และเก่า <laughs> เอ่อมาดูกันค่ะ แนวโน้มอนาคตอันไกลเป็นไงบ้างสิงห์ โอ้โห มันเป็นอะไรที่มันเจ็บลึกๆในใจอ่ะ ที่คุณต้องเก็บอารมณ์เอาไว้อ่ะ นะคะกับความสัมพันธ์แบบนี้กับความสัมพันธ์ที่เขาโลเลใจโลเลใจแบบว่านึกแบบเหมือนกับคนที่แบบว่า นึกอยากจะ มีเราก็มีนึกไม่อยากจะมีเราก็ไม่มีอย่างเงี้ย นะคะแต่บางท่านอยู่ในห้วงของคนที่กำลังจะตัดสินใจบอกแล้วคุณกำลังจะตัดสินใจปลดปล่อยแล้วปล่อยวาง ห่างเหินเพราะว่าเรารู้สึกว่า คุณอาจจะคิดแบบว่าเขา นะคะกลับกรอกได้ไหมได้ความรักห่างๆเหินๆมันไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นนะความรักมันแกว่งๆความรักเอาแน่เอานอนไม่ได้คุณอาจจะตัดสินใจเองด้วยก็ได้ว่าด้วยศักดิ์ศรีอะไรก็แล้วแต่ นะคะเจ็บไหมเจ็บแต่เลือกห่างไหมเลือกห่างเลือกออกมาจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เลือกที่จะปลดปล่อยเลือกที่จะปล่อยวางหรือเลือกที่แบบว่าก็มันก็เหมือนกับคนจำยอมเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าเราอยากอยากจะตัดใจซะที่ไหนแต่ในเมื่อมันจะต้องเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราก็หมายถึงว่าเราจำยอมในเมื่อเขาอยากจะไปนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้การไม่คุยนะคะการไม่คุยการไม่สื่อสาร การมีทิฐิหรือต่อให้ ต่อให้แบบว่าศักดิ์ศรีก็แล้วแต่ด้วยความเป็นศักดิ์ศรีด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับคุณพอแล้วอะนะคะความความหวังของคุณมันไม่มีโอกาสอะไรเลยมันคาราคาซังมาตลอดเวลาหรือปัญหาก็ตามที่เขาไม่เคยคิดจะแก้ไขปัญหาหรือเขาไม่เคยมีความชัดเจนให้กับคุณก็ตามนะคะอารมณ์ประมาณของคุณก็เหมือนกับว่าเชิญเถอะ ฉันก็พอแล้วนะ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดเวลาละอะไรอย่างนั้น เป็นการหมดเวลา เป็นการจำยอม ถึงได้บอกว่าเจ็บแต่จบ ในเมื่อเขาต้องการแบบนั้นเราก็ปล่อยให้เขาไปลองดูในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะทำแบบนั้นใช่ไหมก็ปล่อยเขาลองดู อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป นะคะความรักมันมีวัฏฏะอยู่แล้วในเมื่อความรักมันเป็นแบบนี้ ตัวตนของคุณคุณก็อาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะความรักโลกสองใบไม่มีจริง จากนี้ไป ไม่มีทางเป็นจริงได้ต้องเลือกเขาก็เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะก็คนที่เขาเลือกคือใครล่ะก็อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกได้ว่าคนคนนั้นนะเขาอาจจะไปมีใจหรืออะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เถอะนะคะแต่โลกสองใบมันไม่มีจริงหรอกนะคะถึงสุดท้ายท้ายสุดอนาคตอันใกล้เขาก็ต้องเลือกที่จะยุติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ดียุติความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันพัวพันแบบนี้อยู่ดีหรือความรักความสัมพันธ์แบบนี้ก็อาจจะหมายถึงอะไรมันก็ไม่ยากมันก็ไม่มีโอกาสได้ไปต่ออยู่แล้วนะคะส่วนใครที่คบค้าสมาคมกันกับเขาแล้วไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยกักกักอยู่ได้นะคะ นึกอยากจะไปก็ไปค่ะ นึกอยากจะเลือก ห่างก็ห่างจริงๆค่ะ นะคะตรงนี้ มันเป็นความพึงพอใจของเขาเขาพอใจในการกระทำของเขามากถึงแม้ว่าการกระทำของเขา มันผิดก็ตาม เขาไม่สนใจอะไรใครเขาสนใจแต่ตัวเองค่ะเอาตัวรอดตัวเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตวันข้างหน้าเขาจะไปได้ดีไปได้สวยขนาดไหนแต่เขาได้เลือกลองแล้วอะนะคะนี่คือฝั่งเขานะ นะคะหลายๆท่านจะมีเกณฑ์การห่างเหินในช่วงนี้หรือจบกันมาช่วงนี้ นะคะตรงนี้แหละคือประเด็น โอ้ จะให้คุยกับคุณเขาไม่เลิกเขาไม่ได้คุยนะเนี่ย นะเขาก็นิ่งเหมือนกันหรืออารมณ์ประมาณนั้นได้ สองคนท้าทายกันก็ได้ ท้าทายกันต่างคนต่างศักดิ์ศรีต่างคนต่างทิฐิ ฉันก็เลือกของฉันเธอจะเลือกของเธอก็ว่ากันไปอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ล้มก็ลุกขึ้นใหม่ได้ ชาวสิงห์บอกว่าคุณล้มคุณก็ลุกขึ้นใหม่ได้ คำนี้ใช้ดีมากๆเลยสิงห์ยังไงก็เป็นสิงห์วันยังค่ำ ใช้มาแทบทุกคลิปด้วย นะคะคุณรู้สึกว่าคุณพยายามมามากพอแล้ว คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณอลุ่มอล่วยอะไรก็ตามมามากพอแล้ว นะคะตอนนี้มันสายเกินไปแล้วล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้เสมอของชาวราศีสิงห์ชีวิตของคุณยังมีโอกาสมันข้างหน้าถ้าความรักแบบนี้มันอาจจะเป็นความรักที่เป็นผลประโยชน์หรือเป็นความรักที่แบบว่า เขาต้องการผลประโยชน์กับคุณหรือเขาเขาไม่ยอมมีความชัดเจนอะไรใดๆกับคุณคุณรู้สึกว่า ศักดิ์ศรีคุณต้องมาแล้วอะคุณรู้สึกว่า ฉันก็ ฉันก็คนเหมือนกันนะอ่าฉันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะก็รู้สึกได้ว่าถ้ามันยากไปถ้ามันอุปสรรคถ้ามันจะต้องไม่ชัดเจนหรือถ้ามันต้องมานั่งอึดอัดกดดันทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันไม่ยอมอยู่ใต้อารักขาของความกดดันตรงนี้นะคะถึงได้บอกว่าคุณสิงห์ก็เป็นสิงห์จริงๆนะคะคุณไม่ได้ล้มง่ายๆหรอกล้มคุณก็ลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ชาวโสด แต่บางท่านมองเห็นแบบนี้ด้วยนะไพ่สรุปแบบบางท่านก็ยังมีการพัวพันกันนะในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของธุรกิจกิจการอะไรก็ว่ากันไปบางท่านก็มองเห็นแบบนี้แต่ถ้าจะให้ยอมอ่อนข้อก็คิดว่าไม่ยอมอ่อนข้อนะคะ ชาวโสดค่ะ มีรักเจอแต่คนเจ้าชู้ขึ้นมาให้แบบนี้นะมีรักเจอแต่คน จริงโจ้ ไม่ชัดเจนไม่จริงใจหรือไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆนะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะกลับมารักตัวเองดีกว่าไหมนะคะตัวเองกลับมาดูแลธุรกิจกลับมาดูแลงานกลับมาดูดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองนะอยู่สดๆอยู่หล่อๆอยู่สวยๆมันก็รวยได้มันก็หาความสุขได้ตามวิถีชีวิตของคุณบางทีก็บางทีคุณก็คิดแบบนี้ส่วนบางท่านมีคนเข้ามาจริงค่ะแต่คุณก็จะรู้สึกว่า ความรักบนโลกใบนี้มันมีแต่ผลประโยชน์ จะบอกว่าปลงไหมมันก็ไม่ปลง แต่ก็จะมองว่าเออคุณก็คุยแหละแต่ถ้าจะถามว่าให้คุณให้คุณลองให้คุณแบบว่า เปิดใจเลยซะทีเดียวไหมคุณก็ยังไม่แบบว่าชัดเจนซะทีเดียว อารมณ์ประมาณนั้นนะส่วนในบางเคสจะมีใครไม่ทราบได้ที่เป็นคนเก่าเก่าเก่านานมากแล้วก็ได้เก่ามาจากไหนก็ได้นะคะอยู่ดีๆก็จะอยากจะกลับมาติดต่อหาคุณอย่างเงี้ยแต่การกลับมาติดต่อหาคุณก็ระวังในเรื่องผลประโยชน์ด้วยก็แล้วกัน นะคะ ส่วนในบางเคสจะได้ทางเลือกใหม่ไปเลยค่ะ นะทางเลือกใหม่ไปเลยจริงๆรักแบบอยู่ไกลไกลอะไรอย่างนั้นก็มี นะคะแล้วก็บางท่าน สิงห์อารมณ์สวิงนิดนึงอย่าลืมว่าช่วงนี้คุณมีดาวเกตทับลักษณ์ อารมณ์ของคุณมันจะอ่อนไหวเป็นพิเศษอารมณ์เอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้เป็นพิเศษนะคะอารมณ์แบบว่าบางทีก็ไปนึกถึงเก่าๆ ก็มีถ้าไม่ได้มีเก่ากลับมาหรืออารมณ์แบบว่า อืมบางทีก็โหวงเหวงอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะเราก็มองว่าชาวโสดอารมณ์ของคุณช่วงนี้จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็บางท่านมีรักเข้ามาจริงนะ แต่ก็ยังเป็นอารมณ์ของคนที่โลจริตอารมณ์ของคุณอ่ะมันลวนเลมันแปรปรวนได้ นะคะตรงนี้ด้วยคิดมากได้คิดสรตะไปหมดเลยความรักเขามีคนอื่นไหมเอ๊ะเขาจะมาเจ้าชู้ประตูดินกับเราไหมเขาจะมาจริงจังกับเราไหมอะไรแบบนั้นสรตะนะคะแต่บางท่านก็ไม่รัก ไม่เอารัก ฝักใฝ่อย่างเดียว ทำงานหาเงินอย่างเดียว นะคะตรงนี้ด้วยยิ่งกว่ากบจำศีลอีกนะคะบางท่านอ่ะ คือปลงกับความรักอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักบนโลกตอนนี้นะคะคุณอาจจะเคยเจอแบบว่าความรักที่ว่ามันไม่จีรังหรือความรักบนโลกใบนี้มันเหมือนกับมันมีแต่เรื่องของผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะบางทีก็ปลงได้นะคะ หรือยังเอาแน่เอานอนกับการตัดสินใจไม่ได้ก็ได้สำหรับคนที่มีคนเข้ามา แต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าช่วงนี้ชาวสิงห์มีใครเข้ามาก็คุยไปก่อน นะก็คุยไปก่อนแล้วก็บางท่านก็มีเก่าๆเข้ามาจริงๆหรืออารมณ์ลมพัดหวนไปนึกถึงคนเก่า ได้หมดทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งทั้งที่เปลี่ยนแปลงมาแล้ว นะคะทั้งทั้งที่เปลี่ยนแปลงมาแล้ว อารมณ์จะประมาณนั้น เก่าเข้ามานะคะ หรืออาจจะหมายถึงคู่ ลิขิตเก่าๆ คู่กรรมเก่า ได้ กรรมเก่าเข้ามาลิขิตเก่าๆคู่ที่มีบุญบุญสัมพันธ์กันเข้ามาในชีวิตได้ไหมก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ มีนะไม่ใช่ไม่มี อ่า เขาเรียกคู่กรรมเก่าหรือคู่พรหมลิขิต นะคะคู่ลิขิตเก่าคู่กับคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าคู่มีการกระทำอะไรร่วมกันมาเนี่ย เขาเรียกคู่เก่า แล้วก็บางท่านก็อาจจะมีคนมีตำหนิเข้ามา แต่ให้ดูดีๆด้วยนะคะบางท่านระวังคนมีเจ้าของเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นของชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์กว่าจะตัดสินใจเลือกรักใครไม่ใช่ง่ายหรอกค่ะใครจะมาจีบชาวราศีสิงห์เนี่ยชาวราศีสิงห์ต้องเลือกเป๊ะเวอร์เป๊ะเป๊ะทั้ง เป๊ะทั้งสถานะทั้งเหมาะสม ทั้งสังคมทั้งต่างๆนะคะคุณอาจจะเลือกคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องมาส่งเสริมชีวิตละนะคะตรงนั้นน่ะ การส่งเสริมกันและกันนะคะไม่ใช่ฉุดกันลงแต่ต้องฉุดกันรุ่งเรืองค่ะนะแล้วก็ไม่แน่หรอกค่ะว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบรักจริงๆนะคะ อ่าไม่ช้าไม่นานนี้หรือบางท่านกำลังพบแล้วก็ได้แต่อยู่ในห้วงคุณที่คุณกำลังสับสนกับตัวเองว่าคุณจะเอายังไงดีเนาะอะไรอย่างนั้นนะคะหรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ทั้งนั้นนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะอะไรเพราะว่าคุณเคยมีประสบการณ์มาก่อนจะเลือกรักใครคุณต้องใช้ความคิด ทั้งเหตุและผลไม่ใช่เลือกรักเพราะใจนะคะทั้งเหตุและผลสละตะไปหมดเลยนะคะตรงเนี้ย แล้วก็บางท่านมองเห็นในเรื่องของรักเก่าเข้ามาด้วยนะเนี่ย พูดเรื่องของเก่านี่หลายครั้งแล้วนะรักเก่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่เข้ามา คุณไปนึกถึงนะตอนนี้ รักคนมีตำหนิรักคนไกลได้ค่ะ นะคะรวมไปจนถึงรักเก่าเข้ามาได้หรือพรหมลิขิตเก่าๆจะเข้ามาในชีวิตได้เช่นกันนะคะ คนเก่า พรหมลิขิตได้หมด ตรงนี้ ชาวโสด แต่กว่าจะ กว่าจะเปิดใจเนี่ยรักของคุณมีทั้งเหตุและผลไม่ใช่เลือกได้ใจอย่างเดียว นะคะคนคนนั้นต้องเหมาะสมต้องคู่ควรต้องสมน้ำสมเนื้อ ต้องมาในรูปแบบถูกต้องแต่บางท่านใครที่เข้ามาไม่ถูกต้องก็อาจจะหมายถึงคุณก็ไม่แน่ใจตัวเขา นะมาในรูปแบบไม่ถูกต้องอาจจะหมายถึงอะไรเขามีคนอื่นไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะคุณก็อาจจะต้องใช้เวลาพินิจพิจารณา ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก นะคะ เอ่อไพ่ก็ฟ้องมาเลยว่าคุณกำลังจะมีจุดเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์บางท่านทุกข์มาบางท่านเหนื่อยมาจุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นนะกำลังจะเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่า พยายามจะหลุดพ้นดีกว่ากับปัญหาเหนื่อยๆหนักๆนะคะตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวราศีสิงห์ส่วนชนคนโสดเนี่ยโอ้โห รักมานะคุณ นะคะความรักมาแต่บางท่านก็โชคดีไปเลยนะ บางท่านไม่นะจ๊ะ ฉันแต่งกับงานฉันเอางานฉันเอาเงิน มีคนเข้ามาก็ไม่ได้ว่าปิดกั้นเขานะคะก็คุยได้แต่ก็ไม่ได้ว่าต้องเปิดใจ นะคะไม่ได้ว่าต้องชัดเจนอะไรขนาดนั้น ก็นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ความรักของคุณสิบห้าวันนี้ ใดๆแล้วดวงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดาวอาทิตย์ย้ายก็คือดาวประจำตัวของคุณเขาย้ายเป็นมหาอุดสิบสี่เมษาเพราะฉะนั้นการย้ายครั้งนี้คือสัญญาณแล้วแหละคือสัญญาณว่าต่อจากนี้ไปคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตด้วย แล้วก็อย่าลืมว่าเดือนพฤษภาดาวใหญ่ย้ายสามดวงมีอิทธิพลกับคุณทุกเรื่อง นะคะทุกเรื่องเอาไว้ไปก็ไปติดตามในคลิปดาวย้ายนะคะคลิปดาวย้ายกำลังทยอยลงให้ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโอกาสความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมปรารถนานะคะของคุณกำลังจะเข้ามาแล้ว อ ขอให้ทุกท่านนะคะใครที่อยากจะมีรักก็ขอให้พบรักที่ดีงาม นะพบรักที่แบบว่าไม่ต้องมาเข้ามาเป็นปัญหาไม่ต้องมาเข้ามาเป็นกรรมนะคะเอารักที่เป็นสุขนะคะเอารักที่ส่งเสริมขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่คลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือน เข้าไปที่ช่องนะคะ ก็จริงๆทุกท่านก็ต้องรับทราบอยู่แล้วว่าเข้าไปที่ช่องไปกดที่คลังวิดีโอค่ะคุณนะคะกดที่คลังวิดีโอถ้าคุณต้องการรับฟังรับชมจริงๆนะกดเข้าไปที่คลังวิดีโอหรือ playlist ได้ก็จะมีคลิปให้คุณได้เลือกรับฟังรับชม นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยที่ยังติดตามรับฟังอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังเป็นกัลยาณมิตรกันเสมอมาแล้วก็ยังคาดหวังก็เป็นกัลยาณมิตรกันเสมอไปด้วยนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังสมปรารถนาสมความตั้งใจนานาประการนะคะสวัสดีค่ะ